เมื่อเราได้ดินที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วเราใส่ตะกร้าตรงนี้มาตั้งขึ้นบนแปลงผักนี้นะครับ เราก็จะเอาต้นกล้าผักที่เราชำไว้แล้วนะครับเอามาใส่ในแปลงแบบนี้นะครับซึ่งจะเห็นนะครับในแปลงผักเราก็จะมีกระดูกไก่บ้างอะไรบ้างที่ยังไม่ย่อยแต่พวกนี้ก็จะถูกย่อยสลายในตัวเขาเองนะครับ1เดือนก็จะผุไปแบบนี้เลยนะครับกระดูกไก่ก็จะกลายเป็นแคลเซียมให้กับตัวดินตรงนี้ขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลี้ยงไส้เดือนพร้อมกับการปลูกผักไปด้วยนะครับเช่นตะกร้าใบนี้นะครับจากดินที่เราหมักไปแล้วนะครับแล้วเราก็เอาดินมาใส่ตะกร้าแบบนี้มีตัวไส้เดือนอยู่ด้วยนะครับเราเข้ามาดูใกล้ๆนะครับในตะกร้าผักที่เราเอาขึ้นมาตั้งไว้นี้แล้วก็ต้นอ่อนของผักนะครับไปแล้วเนี่ยเห็นมีมูลไส้เดือนเล็กๆนะครับเป็นฝอยๆเต็มไปหมดเลยอันนี้คือตัวไส้เดือนที่เขามาสร้างปุ๋ยให้กับอันนี้ต่อนะครับนะครับเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับนี่คือมูลไส้เดือนถ้าอยากเจอตัวไส้เดือนก็คือยกตะกร้าขึ้นมาแบบนี้ นะครับนี่คือตัวไส้เดือนที่เขาอยู่ในตะกร้าผัก ขึ้นลงขึ้นลงนะครับเขาก็จะขึ้นมาสร้างปุ๋ยให้เราในนี้ด้วย นะครับไส้เดือนมี2สายพันธุ์ที่เราเลี้ยงอยู่ก็คือพันธุ์พื้นถิ่นบางกระเจ้าตัวนี้นะครับกับพันธุ์นี้สีแบบนี้ก็คือพันธุ์ AF นะครับ แอฟริกันนะครับ ครบตัดผัก 45 วันนะครับเราก็จะตัดผักไปนะครับแล้วก็ดินสามารถปลูกซ้ำ นะครับปลูกผักซ้ำแบบนี้ได้3รอบ จากนั้นเราเอาดินตัวนี้ครับไปร่อนมูลไส้เดือนแล้วก็เวียนไปหมักกับปุ๋ยแล้วกลับมาบนโต๊ะปลูกเหมือนเดิมวนแบบนี้โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อดินข้างนอกนะครับ